สบายดีพี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้จะพามากินหมากส้มพี่น้อง เป็นไลฟ์แรก ไลฟ์ทำอิดของปีใหม่ มื้อนี้เป็นวันที่ 2 พี่น้อง มื้อนี้โชคดี โชคลาภอีหลี เป็นไลฟ์ทำอิดของปี จะให้พี่น้องมาเบิ่งกินหมากส้ม มีหลายพี่น้อง มีหมากกะทัน มีหมากม่วง มีหมากส้มโอ มีหมากมันเผา ประเภทหมากๆ ทุกอย่างล้วนแต่เป็นหมากเป็นผลในปีใหม่นี่พี่น้อง ในปีใหม่นี่ โอ้ เอาแจ่วให้พี่น้องเบิ่งก่อนเด้อ ป๊าโธ่ น้ำตาล น้ำตาลขุ่นๆ ขุ่นๆ จุกๆ เลย พี่น้อง เด้ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ป๊า น่าแซ่บ น่าแซ่บเลยพี่น้อง น่าแซ่บเลย มีสองแจ่วเด้อพี่น้อง ตัวนี้เป็นแจ่วเกลือ เป็นแจ่วเกลือ แจ่วเกลือที่บ่ได้เฮ็ดเองเด้ ซื้อเพิ่นมาพี่น้อง ซื้อเพิ่นมา ป๊าโธ่ แจ่วเกลือก็หลาย แจ่วเกลือก็หลายคัก นี่พี่น้อง พู้น สุดยอดเลย บ่ฮู้ว่าจะปอกตัวใดดี หมากพุกใหญ่นี่ จะเป็นพันธุ์หัวจุก พันธุ์หัวจุกพี่น้อง พันธุ์หัวจุกว่ามันแซ่บว่าซั่น เนื้อมันเป็นสีแดงว่าซั่น ก็เลยว่า มื้อเช้านี่ซื้อมาให้แม่ค้าปอกให้แน่ว่า ปอกงามๆ เด้อ ข้อยจะไปโชว์ <laughs> ข้อยจะไปโชว์ อันนี้มีขนมพี่น้อง ขนมเขาเจ้ามาฝาก ว่าขนมทองคำ มีทองคำอยู่ในนี้ว่าซั่น ปานนี้ก่อนเนาะ ปานนี้ก่อน บ่ฮู้ว่ามันจะเป็นทองคำบ่หรือทองเงินก็บ่ฮู้ โอ้ ก่อนจะไปปอกหมากเกี้ยง ขอกินหมากกะทันก่อน ขอกินหมากกะทัน ตัวนี้ได้ผลเด้อพี่น้อง เป็นหมากเป็นผลทันอกทันใจ แซ่บเลย กะทันหลายๆ จุกๆ แซ่บคัก อวยหน้าอวยหลังก่อนเด้อ โอ้ตาย โอ้ตาย <coughs> กำที่สองจะจ้ำอันนี้ จ้ำแจ่วเกลือ แซ่บพี่น้อง หวาน พี่น้อง ไล่เตรียมไปออกกำลังกายเด้นี่ ก็เลยว่าใส่สูทออกกำลังกาย สูทออกกำลังกายเต็มสูทเลย แซ่บ สีเขียวนี่บ่ฮู้ว่าสิแซ่บหรือบ่ จะจ้ำแจ่วนี่เด้อพี่น้อง ให้เบิ่งก่อน สีเขียวจะจ้ำแจ่วอันนี้ มันแซ่บบ่ แซ่บคือกันพี่น้อง แซ่บคือกัน ไว้นี่ซะ ไว้นี่ซะพี่น้อง มันจะเห็น โอ้ย เงี่ยง เงี่ยงหลายจังเนาะ ก็ขวำแน่เนาะ จะปอกหน่อยนี่พี่น้อง แก่คักบ่พี่น้อง แก่คัก สุดยอดเลย สิปอกให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ นั่นก่อน เอานี่ปาดๆ ก่อนหน่อยหนึ่ง เพราะว่าคันซั้นแล้วมันแกะบ่ได้ มันแน่น มันแน่นนึบๆ พี่น้อง มันแน่นนึบๆ มันแน่นนึบๆ นับๆ โอ้โห ตัว อื้อหือ อื้อหือ งามบ่พี่น้อง งามบ่ หมากเกี้ยงหัวจุกว่าซั่น หมากเกี้ยงหัวจุก ป๊าโธ่ ในมันน่ะ แก่คักเด้นี่พี่น้อง แก่คักแก่แน่ หมากเกี้ยงนี่เหมาะกับแจ่วนี่เด้อพี่น้อง แจ่วเกลือ เหมาะกับแจ่วเกลือนี่ หมากเกี้ยงนะ โอ้ย เอาอันนี้ลงมาก่อน เพื่อให้แจ่วขึ้นสูงเติม กระทันก็หลายหลายพี่น้อง มะม่วงนี่ ปิดจากต้นเลยเด้อพี่น้อง ปิดจากต้นเลย กินให้เบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ ป๊า แซ่บพี่น้อง แซ่บอีหลี แซ่บคัก แซ่บคัก ในมัน ในมัน ป๊าโธ่ หมากส้มพี่น้องเอ๋ย มาเด้อ ไร่แรกของปีเด้อนี่เด้อ ไร่แรกของปี ป๊า แซ่บ แซ่บอีหลีพี่น้อง แซ่บสมแม่ค้าเขาเว้าอีหลี บ่ได้เว้าตั๋วเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บคัก บ่ได้เว้าตั๋ว แซ่บคักอีหลี บ่กินนำแจ่วก็ได้ ถืกในพี่น้อง ถืกในนี่เอาบ่ได้เด้ มันขม หวานพี่น้อง หวาน หวานคัก เบิ่งสีหน้าพี่น้อง ความหวานสดชื่น ละมุนในปาก เบิ่งน้ำหลาย ป๊า คักๆ บ่อยากกินกับแจ่วก็ได้ ป๊า แซ่บคักพี่น้องเอ้ย แซ่บอีหลี มาเด้อ กินนำกันเด้อ แซ่บอีหลีเด้ บ้านข้อยว่าแซ่บ บ้านพี่น้องแซ่บ อร่อยมาก แต่บ้านข้อยว่าแซ่บอีหลี แซ่บหลาย <laughs> แซ่บอีหลี แซ่บหลาย อยากจ้ำแจ่วนี่ก็ได้เด้อพี่น้อง อยากจ้ำแจ่วนี่ก็ได้ ก็จ้ำได้ทั้งสองอย่าง แซ่บสิเลย หมากม่วงยังบ่ทันกินเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บคัก แซ่บคักเลย แซ่บ อู้ แต่ว่าไปออกกำลังกายบ่ค่อยเห็นแม่ค้าคนนี้เด้อ เขาว่าเขามาแต่วังเวียง อันนี้ หมากเกี้ยงหัวจุกนี่ก็มาแต่วังเวียงคือกันว่าซั่น มาแต่วังเวียงคือกัน พาพี่น้อง จุกๆ เลย แซ่บคัก เสียดาย เสียดายแกะกินเลย โอ้ แซ่บอีหลี แซ่บอีหลีอะหลอ แซ่บคักแซ่บแน่เด้อพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เนื้อมันแบบ โอ้ เนียนๆ บอกบ่ถืกเลยพี่น้อง คัก แซ่บ บ่ได้ตั๋ว บ่ได้เว้าตั๋วเด้อ คันอยู่ใกล้กันแล้วมาซิมนำกันเด้อ จะฮู้ว่ามันแซ่บ แต่อยู่ฝั่งนั้นว่า อร่อยมากจ้า บังเอิญว่าเว้าภาษาไทยบ่เป็นพี่น้อง นี่ แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเอ้ย ช่างมาแซ่บกะเดียกะดอ ช่างมาแซ่บ ช่างมางาม ป้าเฮ็ดตองๆ เลย ปานหน้าสาวน้อยเลยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แซ่บคักพี่น้อง แซ่บคัก โอ้ ยังบ่ได้ปาดหมากนี่ให้กิน ให้เบิ่งซ้ำ บักกะทันก็แซ่บ หวาน บักม่วงก็แซ่บพี่น้อง แซ่บทุกอย่างเลยมื้อนี้ ป๊าด ไลฟ์ทำอิดของเดือนเด้พี่น้อง โอ้ บ่แม่นไลฟ์เด้อพี่น้อง วิดีโอพี่น้อง บ่แม่นไลฟ์ ขอโทษขออภัย อันเว้าไปแล้วก็ผิดพลาดก็บ่เป็นหยังเนาะ วิดีโอแรกของเดือน พุ้นน่ะ อร่อยมาก อร่อยมากจ้า มากินนำกัน ยังหลายพี่น้อง ยังเบิดซุอย่าง ยังเบิดซุอย่าง จั่งสิไว้ซะ แซ่บอีหลีเนาะพี่น้อง แซ่บอีหลีเนาะพี่น้อง ให้เบิ่งเท่านี้ก่อนพี่น้อง ขอบใจหลายๆ ที่ติดตามรับชมเด้อ ขอบใจหลายๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจันทะไล Channel แด่ ขอบใจอีกเทื่อหนึ่ง ขอบใจ บ๊ายบาย